สวัสดีค่ะ พบกับหมอนินช่อง Lanin Cha4289 อีกครั้งนะคะ วันนี้พบกับการดูดวงไพ่10เรือนไพ่10เรือนจะบอกเรื่องการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักนะคะ ในคลิปจะบอกเรื่องเลขนำโชคด้วย ก็จะบอกด้วยกันทั้ง2งวดนะคะ งวดต้นเดือนและงวดกลางเดือน สำหรับชาววันอังคารนะคะไพ่10เรือนประจำเดือนพฤศจิกายนไพ่ใบแรก เป็นเด็กถือดาบไพ่คุมเกณฑ์ชะตา ใบนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกช่วงนี้เหมือนระมัดระวังตัวต้องระแวดระวัง มีเรื่องจุกจิกกวนใจไอ้จุกจิกกวนใจเนี่ย มันแรงถึงขั้นบางทีอาจจะกระทบกับความรู้สึก เบาๆก็อาจจะ ไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของผู้คนที่เรา ผูกพันที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มาดูเรื่องการเงินก่อนเรื่องการเงินและโชคลาภขึ้นอัศวินถือไม้เท้าช่วงนี้ รายรับรายจ่ายค่อนข้างไม่นิ่งนะคะ คาดคะเนไม่ได้ แต่ถ้าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับ เป็นเซลล์เป็นนายหน้าค่อนข้างโดดเด่นกว่าคนอื่นทำงานไรเดอร์ พี่วิทย์พี่เอพี่วินพี่แก๊ปอะไรเหล่านี้ ค่อนข้างรายได้ดี สภาพคล่องค่อนข้างดีทำงานโลจิสติก ขนส่งต่างๆ ถ้าใคร ที่จะติดต่อสถาบันการเงินในช่วงเดือนนี้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะในการดีลการติดต่อสถาบันการเงินทวงเงินทวงอะไรเหล่านี้อาจจะไม่ค่อยดี ติดขัดต้อง Active Action ขอให้เดือนนี้เป็นการเตรียมพร้อมเรื่องเอกสารจะดีกว่านะคะเพื่อจะไป ดำเนินการในเดือนถัดไปนะ ตำแหน่งนี้มาดูว่าจะมีโชคลาภไหมอัศวินถือไม้เท้าส่วนใหญ่จะได้ เงินจากการทำงานจากฝีมือจาก ความสามารถมากกว่าโชคลาภนะคะ แต่ก็นั่นแหละ คนที่เข้ามาดูบางคนเขาก็ชอบเรื่องโชคลาภเดี๋ยวหมอจะดูให้ว่าในงวดต้นเดือนนี้ ก็มีบ้าง ให้ไปดูเรื่องยานพาหนะมีได้ไม่เยอะนะคะ ไม่มาก เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมาดูงวดกลางเดือนสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงว่าจะมีโชคมีลาภไหม ดูสิยังเป็นขึ้นไพ่เลข2อ่ะ ขึ้นเรทอีกต่างหาก โอเคสำหรับ งวดกลางเดือน ไม่แนะนำนะคะมันให้น้ำหนักให้ความดีงามไปกับเรื่องงานเรื่องอาชีพมากกว่า เดี๋ยวมาดูเลขนำโชคสำหรับ ต้นเดือนนะคะว่าจะมีเลขอะไรเป็นที่น่าสนใจ เลขนำโชคต้นเดือนสำหรับชาววันอังคาร 20 เลข 3 แล้วก็เลข 4 มาดูช่วงกลางเดือนนะคะ take care ดูแลความรู้สึกของ คนที่รักกันเสี่ยงนิดนึงมาดูงวดกลางเดือนนะ ได้ไม่เยอะนะคะถ้าเป็น อัศวินถือไม้เท้าเนี่ย เด่นเรื่องงานมากกว่า ช่วงกลางเดือนมีเลข 12 มีเลข 9 แล้วก็เลข 6 ยังไง ขอให้มีสติในการเสี่ยงนะคะ เลขเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องไปซื้อหวยซื้อเบอร์เสียทั้งหมด เลขเหล่านี้สามารถเอาไปเป็น เลขลงท้ายของมือถือถ้าเราคิดจะเปลี่ยนเบอร์หรือเรามีเบอร์มือถือที่ลงท้ายด้วยเลขนี้ขึ้นหัวด้วยเลขนี้อะไรเหล่านี้ เอาเบอร์เหล่านี้ไปในการติดต่องานประสานงาน ก็เป็นมงคลกับเราหรือใช้เป็นฤกษ์เป็นยามก็ได้นะคะ ดูดวงมีสตินิดนึงนะอย่าไปงมงายถ้ามันรวยเพราะหวยคงไม่ต้องมีอาชีพขึ้นมา ในประเทศนี้หลากหลายอาชีพหรอกคงมีแต่อาชีพเล่นหวยอย่างเดียวอะ มาดูคนที่ทำงานประจำงานรูทีน พูดรวมไปถึงคนที่ปล่อยคอนเทนต์ดิวงานประสานงานด้วยนะคะเอาคนดิวงานประสานงานขึ้น The World เลยใครทำงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ ค่อนข้างดีต้องใช้คำว่าค่อนข้างจะพูดว่าดีเลยก็ยังไม่ได้เพราะว่าความสำเร็จขึ้น5ไม้เท้า อัตราคู่แข่งค่อนข้างสูงการแข่งขันสูงถามว่าแข่งขันสูงแล้วคุณดิวได้ไหมคุณประสบความสำเร็จไหมถือว่าคุณยังเป็นที่ เรียกว่า คนยังให้มีความเมตตาอยู่ ไม่ว่าจะปล่อยคอนเทนต์ไม่ว่าจะไปประสานงานกับใคร ถ้ามันมี5ไม้เท้ามาแทรกในตำแหน่งนี้อาจจะต้องเตรียมแผนการโปรโมชั่นต่างๆลดแลกแจกแถมมีแรงจูงใจอย่างอื่นอาจจะเจอคนที่ขั้นตอนเยอะเรื่องเยอะหัวหน้าเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราไปดิวไปเจอ หรือแม้แต่ลูกค้า อาจจะซอกแซก อาจจะให้ข้อมูลเราน้อยไม่ค่อยให้ความร่วมมือราบรื่นสักเท่าไหร่ แต่ถ้า action แล้ว ผลงาน ก็ยังได้กลับมาอยู่ไม่กลับมามือเปล่าส่วนคนทำงานประจำช่วงนี้เจ้านายผู้ใหญ่อาจจะไม่น่ารักสำหรับเราอาจจะดูใจร้ายอาจจะดูมอบหมายงานที่หนักที่เหนื่อย เพ่งเล็งจับตามากจนเราขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้ บางทีเจ้านายอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่คนที่อยู่รอบๆคุณอาจจะไปเจอคนบ้าอำนาจคนอีโก้จัด หลงตัวเอง ละเลงอยู่กับอำนาจแล้วแกล้งคุณ ทำให้คุณหัวเสียทำให้งานสะดุด ก็มีความเป็นไปได้เพราะเมื่อไหร่ที่5ดาบมาเจอกับ5ไม้เท้าเนี่ยความขัดแย้งอาจจะเกิดจากผู้ใหญ่ ไม่เอ็นดูเรา ไม่เห็นเราไม่น่ารักไม่ ให้คุณกับเราหรือเจอคนงี่เง่าไปเลย เพราะ5ดาบนี่งี่เง่าสุดๆเป็นไพ่ที่ไม่เคยอยากเจอเลยไพ่ใบนี้เจอ5ดาบเจอ10ดาบดีกว่า10ดาบเดินมาแทงจ้วงจ้วงจ้วงตายเลยแต่5ดาบเนี่ยร้อยเล่ร้อยลิ้น ตอนทำทุกอย่างเพื่อตัวเองจะเอาชนะให้นึกถึงละครอ่ะ <laughs> เนี่ย5ดาบนี่น่ากลัวมากถามว่าสำเร็จไหม ผ่านพ้นไปได้ไหม 50-50 จ้ะไม่โกหกนะ 50-50 เลยต้องใช้ความอดทนต้อง มีความละเอียดรอบคอบข้อดีคือผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกลูกจ้างลูกน้องเพื่อนร่วมงาน พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ จะไปเสียก็คือผู้ใหญ่อาจจะ มีอคติบางอย่าง ผ่านพ้นไปได้ไหมผ่านพ้นได้ ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านด้วย ระวังการได้ทะเลาะกระทบกระทั่งกับผู้ใหญ่ภายในบ้านของเราด้วย อุบัติเหตุไม่เห็นนะคะ เฉี่ยวชนไม่เห็นระวังสุขภาพแข้งขาหัวเข่าแล้วก็การป่วยไข้ไม่สบายอันเกิดจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงอากาศเย็นเกินไปร้อนเกินไปเหล่านี้ส่งผลให้เรามีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจแล้วก็แข้งขาหัวเข่าเท่านั้นโรคเก่าๆที่เคยเป็นอาจจะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง มาดูเรื่องความรักบ้างตำแหน่งความรักขึ้น10ดาบ สำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจนถ้าทะเลาะวิวาทอะไรกัน ขอให้ใจเย็นสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้มันเหมือนต่างฝ่ายต่างไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ความรุนแรงมันถึงขั้น ต่างคนต่างไปเลยนะ สถานการณ์ของเดือนนี้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ หรืออีกกรณีหนึ่งคู่รักคู่ครองอาจจะป่วยไข้ไม่สบายก็ได้ ถามว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยในรอบนี้สำหรับเขา ก็ถือว่าหนักเหมือนกัน ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจมาดูคนโสดบ้างถามว่าความรักใหม่มีหรือไม่ เพิ่งจะเลิกมากกว่ามั้ง เหมือนคุณเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆเพิ่งละความสัมพันธ์มาหมาดๆหรือโสดเรื้อรังมาพักหนึ่งแล้ว มีคนคุยไหมมีเข้ามาค่ะถ้าเด็กถือถ้วยเข้ามาแสดงว่ามีคนคบคนคุยแต่คุณยังไม่วางใครเอาไว้ในสถานะของความรักที่ชัดเจน คนคนนั้นอาจจะเป็น พ่อม่ายแม่ร้างคนที่เคยผ่านความเจ็บช้ำมาเหมือนกัน เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แต่ตัวคุณเองยังระวังตัวเองอยู่สำหรับคนโสด ยังไม่ไว้วางใจใครยังไม่พร้อมที่จะรับใครอย่างชัดเจนก็ให้เวลากับตัวเองนะคะ พยายาม รักษาใจให้ไวเพราะคนที่เข้ามาเขาก็พร้อมที่จะ เริ่มต้นใหม่กับคุณเหมือนกัน อยู่ที่ใจคุณแล้วล่ะว่าคุณ กล้าที่จะลงมา ในสนามรักอีกครั้งหรือไม่ เดี๋ยวขอดูความรักอีกรอบนะอีก3ใบสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองว่ามันจะออกมาในทิศทางไหน6ถ้วยถ้ามีปัญหาอะไรกันสามารถเคลียร์กันได้อยู่นะ ปัญหารุนแรงแค่ไหนก็ตาม ให้นึกถึงครอบครัว คู่นี้สำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจนเลิกกันไม่ได้หรอกค่ะ ยังมีความผูกพันเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวมี6ถ้วยอาจจะเป็นเรื่องบุตรเรื่องบริวาร ที่ผูกพันต่อกัน มีความเป็นครอบเป็นครัวที่ค่อนข้างเหนียวแน่นเพียงแต่ระยะเนี้ยในเดือนพฤศจิกามัน3วันดี4วันร้ายกระทบกันมั่ง มีเรื่องเชื่อเฉือนกันบ้างส่วนใครที่คู่รักคู่ครองป่วยไข้ไม่สบายข่าวดีค่ะ ถึงจะดูเหมือนป่วยเยอะรอบนี้เป็นมากกว่าทุกครั้งหลังจากนี้ หลังจากวันที่19ร่างกายเขาจะดีขึ้น ยังไงแจ้งหมอด้วยนะว่าใครป่วยหลังวันที่19แล้วเหมือนพบหมอดียาดี หายขาด ทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นส่วนหนึ่งก็กำลังใจจากครอบครัวการดูแลที่ดีของคุณตัวคุณเองก็ไม่ต้องระแวงนะ คุณก็ทำดีอยู่แล้ว ดีมากด้วย ก็ขอให้วางใจทำบุญอะไรดีเพื่อมาเสริมทั้ง10ดาบมามีแต่แฮงแมนมีอะไรที่เข้ามาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภด้วยเนี่ย ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิสักหน่อยก็ดีนะทำให้เป็นนิสัยนะคะวันละ5นาที10นาที หรืออย่างน้อยๆหยุดฟังบทสวดมนต์ที่มีการแปลเป็นภาษาไทยฟังให้ชินค่ะฟังให้หลับไปเลยก็ได้ ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ มูลนิธิต่างๆที่เขาไปเยี่ยมไข้ไปอะไรพวกนี้มีเยอะแยะเลย ที่ดูน่าเชื่อถือแล้วก็ไม่หลอกลวงก็ ของหมอบีนะคุณก็ลองไป search ดูของคุณบุ๋มอย่างเงี้ย หลายมูลนิธิเลยที่ค่อนข้างชัดเจนและโดดเด่นนะว่าทำจริงๆถึงมือ ผู้ตกทุกข์ได้ยากจริงๆก็ลองไปทำบุญในด้านนี้เพื่อมาเสริมกับตัวเองนะคะยังไงก็ขอให้คุณผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดี ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID Line ไว้ใต้คลิปนี้แล้วการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะหมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้องกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ